สาธุชน ผู้สนใจผู้ใคร่ในบุญในกุศลทั้งหลาย มาทีไรก็ อบอุ่นนะเห็นศรัทธาญาติโยม ยังหนาแน่นแล้วก็รู้สึกจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป ในรอบ3 เดือนมั้งที่ไม่ได้มานี่นะ เมื่อก่อนอาตมา บวชใหม่ๆเนี่ยนะ มันคิดวิตก ว่าเอ๊ะถ้าต่อไปเนี่ยคนไม่ศรัทธาแล้วเราจะอยู่ยังไงงั้นยังไงตัวเองจะอยู่นานๆนะพวกเรานะ เมื่อก่อนยังไม่รู้ว่าตัวเองจะอยู่ขนาดนี้หรอก มันคิดว่าจะบวชตอบแทนคุณพ่อแม่3 เดือนแค่นั้นแหละแต่ใจมันวิตก ว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่ศรัทธาแล้วเราจะอยู่ยังไงว่างั้น ญาติโยมไม่ศรัทธาแล้วเราจะกินอะไรว่างั้นมันคิดนะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะ <coughs> แต่เรายังอยู่ได้นานใช่ไหมมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นศรัทธานะ ทีนี้ศรัทธาที่มันจะหนักแน่นมั่นคงโดยไม่หวั่นไหวไปศรัทธาสิ่งอื่นนะพวกเรานะ มันต้องมีหลัก นะ มีหลักใจของเรานะที่มันอิ่มเอมในธรรมจริงๆว่างั้นเถอะ นะ มันมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้เยอะแยะมากมาย ในเรื่องของสมถะและวิปัสสนานี่แหละ <coughs> บางคนก็บอกว่า นะ ปัญญามันถือเป็นการตรัสรู้ นะถ้าสมถะแค่สงบใจเฉยๆ เนี่ยอันนี้เขาว่านะ เมื่อก่อนอาตมาก็มีเพื่อนกระแสะ นะว่าเรานั่งสมาธิเยอะ นะปัญญานะเท่านั้นนะที่จะตรัสรู้สมาธินะมันไม่ได้ตรัสรู้นะมันสงบเฉยๆว่างั้น มาก็ยิ้มยิ้มไม่ตอบโต้นะมาก็ยิ้มเฉยๆนะแล้วก็ทำอย่างนั้นแหละ แล้วหนักเข้าหนักเข้า 2-3 ปีที่แล้วนี่ก็ครูบาอาจารย์ก็บอกท่านทำสมาธิเยอะ ท่านนั้นจะเดินปัญญาได้แล้วท่านนั้นสมาธิเยอะ ท่านน่ะติดสมาธิว่างั้น นะปล่อยให้ท่านพูดมาหลายปี ก็เลย ถึงวาระที่จะต้องพูดก็เลยกล่าวว่าท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ว่าผมติดสมาธิใช่ไหมติดความสงบใช่ไหมนะ ใช่ท่านนะมันติดความสงบท่านมาทำสมาธิเยอะ อาจารย์คนติดสมาธิก็จะอยู่วัดใหญ่ได้หรือ นะวัดหินหมากเป้งมันวัดใหญ่ขนาดไหนอาจารย์พระเณรเยอะแยะญาติโยมเยอะแยะ นะในพรรษาในเป็นร้อยเนี่ยพวกเราทั้งพระทั้งโยมเนี่ยนะ แล้ววัดภาระก็เยอะแยะคนติดสมาธิก็จะชอบสงบ เขาจะไม่อยู่อย่างนี้หรอกเขาชอบสงบหรอก อาจารย์ลืมแล้วหรือ วิหารธรรมคืออะไร ท่านบอกมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันอันนี้พระท่านผู้รู้นะรู้จริงๆนะ มาบอกไม่ใช่นะอาจารย์ไม่มีหลายอย่างหรอกอานาปานสติแปลว่าเครื่องอยู่นะแปลว่าทำเป็นเครื่องอยู่นะอาจารย์เนาะ ท่านก็เงียบ อาจารย์ถ้าผมไม่มีปัญญา แล้วผมจะไปแสดงธรรมที่ไหนได้ เนี่ยผมไปแสดงธรรมนะอาจารย์มหาลัยต่างๆผมไปแสดงธรรมและตอบปัญหานะอาจารย์มีได้แต่ครูบาอาจารย์มีปัญญาทั้งนั้นที่ถามปัญหาผมถ้าผมไม่มีปัญญาถ้าผมติดสมาธิผมจะตอบปัญหาได้ไหม อาจารย์ลืมแล้วหรือภาวนามยปัญญา บอกท่านนี้หลังจากนั้นท่านก็ไม่พูดแล้วนะ ก็เลยอยากจะพูดให้ฟังว่า นะความคิดอันนี้ มันเหมือนกับว่าปัญญานะอกถูกต้องถ้าแปลตามทับศัพท์เลยก็แปลว่า เรืองอุบายเรืองปัญญาวิปัสสนานะ แปลว่าความรู้ความเข้าใจ นะสมถะก็คืออุบายสงบใจแค่นั้นเองแต่ทีนี้ นะมันมีด้วยเหรือพวกเราธรรมะที่มีข้อเดียวข้อเดียวมีไหม สติ ทำไมต้องบอกว่าสัมปชัญญะด้วยเอาสติมันน่าจะจบแล้วใช่ไหมระลึกได้มันน่าจะจบน่าจะครบแล้วทำไมต้องว่ามีสัมปชัญญะ หิริก็คือละอายแก่บาปละอายชั่วนะละอายแก่ใจมันน่าจะพอแล้วใช่ไหมทำไมพระองค์ทรงตรัสอีกว่า อะไร โอตปะทำไมถึงว่าอย่างนั้นหิริโอตปะ ขันติโสรจะ มันมีอย่างเดียวไม่ได้มีนิพพานอย่างเดียวนิพพานน่ะนะ ขนาดไอ้ พระอริยเจ้าท่านมีคู่หมดนะพระนะโสดา ปฏิมาคโสดาปฏิผลใช่ไหมสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลอรหันตมรรคอรหันตผลท่านว่าอย่างนั้นใช่ไหม มันมีของคู่กันมีโยมเหมือนกัน มา ตาโทรศัพท์มาบอกอาตมาว่าอาจารย์ โยมดูรายการหนึ่งว่างั้นทีวี นะ มีโยมคนหนึ่งเขาพูดดีมากเลยนะมรรคมีองค์แปดเนี่ยนะ ดำริชอบว่างั้น ดำริชอบเนี่ยสำคัญที่สุดว่างั้น นะฟังให้ดีนะพวกเรานะดำริชอบสำคัญที่สุด ก็ใช่ถูกไหมถูกเสี้ยวหนึ่ง ใครไม่ดำริชอบบ้างพวกเรา เนี่ยใครคิดไม่ดีบ้างพวกเราที่มาเนี่ยมีไหม คิดดีทั้งนั้นนั่นแหละแล้วมันสำเร็จได้ไหมทีเนี้ย มันไม่ประกอบกันไง คิดดีก็จริงนะแต่ว่ามันไม่มีพลังที่จะทำใช่ไหมใช่ไหมพวกเราอะไรอะไรก็รู้หมดแต่มันอดไม่ได้อันนี้หลวงพ่อพยายามพูดนะเห็นไหม คนอีสานว่าไงรู้ไหม คนรู้มากอ่ะ หูแล้วตาพอโลกทั้งที่รู้อยู่ก็ทำทำไมถึงทำอ๋อเพราะว่ามันมีพลังไงพวกเราทำไมถึงต้องประกอบก็เรียกว่ามรรคสามัคคีคือพร้อมเพรียงน่ะนะพร้อมเพรียงเพราะว่าสามัคคีนะสามัคคีแปลว่าพร้อมเพรียงต้องมีตั้ง8ประการพวกเราเอ๋ยอันนี้มรรคมีองค์8นะคิดดีเฉยๆไม่ได้นะคิดดีเฉยๆนี่ก็มันทำอะไรไม่ได้พวกเราคิดดีหมดนั่นแหละใช่ไหมไม่มีคนที่ใครคิดไม่ดีนะน้อยมากคนที่คิดไม่ดีนะแต่ส่วนมากก็คิดดีแต่คนที่ทำผิดเนี่ยพวกไหน ก็คิดดีนั่นแหละแต่ถึงเวลากิเลสมันมาแล้วมันเอาไม่อยู่ไง อย่างนี้เป็นต้นนะพวกเรามันต้องประกอบ อย่างพละคือกำลังของการตรัสรู้เนี่ยพวกเราพละห้าอินทรีย์ห้า นะ ประกอบด้วยอะไรก็บอกว่าห้าอยู่แล้วศรัทธาก็เชื่อในเชื่อในคำสอนพระเจ้าเชื่อในว่าทำ ดีได้ดีทำชั่วดีชั่วเชื่อแล้ว ศรัทธาแล้วทำอะไรประกอบทีนี้ก็เพียรไงเพียรอะไร นะเพียรทำสมาธิทำสมาธิเลยตั้งสติไง สติควบคุมจิตสติควบคุมจิตที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกกันนะสติสมาธิเราก็เป็นปัญญาเห็นไหมพวกเราไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยอาหารเนี่ยเห็นไหม ทำไมว่าเอ้ยนี่พวกเราทำอะไรนี่เป็นเนื้ออะไรนั่นนี่นะเป็นเนื้อเป็นอะไรเนี่ยนะแทนที่ว่ามัน อร่อยเพราะเนื้อ เนื้ออะไรก็แล้วแต่เราว่างั้นเถอะ เนื้อหมู เนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อปลาอะไรนะที่ว่ามันอร่อยอร่อยนี่มีไหมพวกเราที่ทำมา เอามากินเลยเนี่ยมีไหมเอาทำให้มันสุกหน่อยว่างั้นเถอะเอาไปลวกน้ำแล้วไป ทำให้มันสุกหน่อย แล้วมากินเลยมีไหม มีแล้วที่มันไม่มีเวลาไม่มีเครื่องประกอบไม่มีเครื่องปรุงมันมี แต่ส่วนมากเป็นไงโดยธรรมชาติต้องไปปรุงเห็นไหมไปปรุงก่อนพอมันอร่อยแล้ว อร่อยแล้วทีนี้ ที่มันอร่อยเพราะเครื่องปรุงเอาเฉพาะเครื่องปรุงมากินได้ไหมพวกเรา ไม่มีเนื้อไม่มีส่วนประกอบของตัวหลักว่างั้นเถอะ นะได้ไหมไม่มีใครจะไปทำอาจารย์ใครจะเอาพริกเกลือปลาร้ามากินไม่มีต้องไปอะไรต้องไปปรุงต้องไปผสมกับเนื้อ ใช่ไหม เนื้อนั่นแหละวิปัสสนานั่นนะ แต่มีบ้างไหมใครเอามากินเลยมีไหมไม่ ทำไงต้องไปปรุงสมถะก็คือการปรุง ถ้าเอาเฉพาะของปรุงมามันก็ไม่ได้หลวงปู่พระพุทธเจ้าท่านทำมาแล้ว เฉพาะเครื่องปรุงนี่นะก็คือพระองค์ทรงบำเพ็ญฌานมาแล้ว คือความสงบไง สมาบัติ8พระองค์ทรงสำเร็จแล้วก่อนที่จะตรัสรู้เนี่ยนะแต่มันไม่ได้บรรลุโอ้มันก็ไปสงบเฉยๆเนาะอย่างเงี้ย แต่พอพระองค์ทำมาทำใหม่นะมาทำสมาธิใหม่นะ ทำสมาธิแล้วก็เกิดปัญญาอันนี้ร่วมรับได้ฟังสั้นๆนะ เห็นไหมพวกเรา เนี่ยไม่มีว่างั้นเถอะอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีเลยอย่างกายเราเนี่ยกายกับใจเนี่ยอันไหนสำคัญ ใจสำคัญ เอางั้นก็เอาแต่ใจได้ไหมนี่มันปวดมันเจ็บมันทรมานเนี่ย คุยกับญาติโยมทุกวันเนี่ย มีโยมคนหนึ่งเขา ก็เป็นหมอด้วยซ้ำไปนะ ปวด นะปวดแขน ทรมานเมื่อก่อนทำสมาธิตั้งแต่ตี 3ทำสม่ำเสมอนะทุกวันนี้โอ้ยทำไม่ได้ต้องนอนกำหนดต้องนั่น ใช่ไหมพวกเรา มันทรมานมันทุกข์ไหมร่างกายนี่ทุกข์ฆ่ามันตายซะเอาแต่ใจถ้าว่าใจสำคัญนะ ได้ไหมไม่ได้ กายนั่นแหละคือสมถะวิปัสสนาคือใจนั่นแหละขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าท่านให้พวกเราปฏิบัติเนี่ยนะพวกเราปฏิบัติอะไรเอาบอกว่าปรารภความเพียรปรารภความเพียรไปความทำความเพียรนั่นนะ มีความเพียรเผากิเลสมีสติสัมปชัญญะนำอวิชชาในโลกเสียให้พินาศไปทำอะไร ไปทำสมาธินะพวกเรานะทำสมาธิ แล้วมันจะเกิดเองปัญญาน่ะนะ มันเกิดเองเกิดจริงๆเกิดยังไงนี่ไง พวกเราตั้งใจฟังเนี่ยนะ ถ้าพวกเราเผลอคิดนะพวกเรารู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องพวกเราตั้งใจฟังเฉยๆทำไมรู้เรื่องรู้อาตมาจะพูดเร็วขนาดไหนพวกเราก็รู้ ฟังเฉยๆเนี่ยรู้เรื่อง ได้ยินเสียงรถ มารู้เรื่องไหมอ๋อได้ยินรู้คิดไหมหือไม่ได้คิดแน่ เวลานักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะ ถ้าใครเล่นหรือว่าใครไม่ตั้งใจเรียนได้ความรู้ไหม ไม่แล้วพวกไหนที่เรียนหนังสือเก่งพวกมีสมาธิเห็นไหมพวกเรามีสมาธิความเก่งนั่นแหละก็เรียกว่าเป็นปัญญา เหมือนกับเราทำงานเนี่ยเราทำงานเป็นยังไงมีสมาธิโอ้ยเพลิดเพลินสบายทำอะไรก็โปร่งก็โล่งไปหมดแล้วไม่มีสมาธิเป็นไง หงุดหงิดรำคาญใช่ไหมนี่คือทางโลกนะพวกเรานะอะไรก็แล้วแต่ พวกเราไปดูกีฬาดิเล่นสนุกเกอร์ยิงปืนยิงธนูตีกอล์ฟเล่นฟุตบอล นะโค้ชเขาจะสั่งเลยนะฟุตบอลเนี่ยนะแต่เวลาเขายั่วเขายวนเขาสกัดแรงๆเงี้ยต้องมีสมาธินะมีสมาธิกับการเล่นนะเห็นไหมพวกเราอันนี้เขาเล่นนะขนาดเล่นเขาต้องใช้สมาธิใครไปบอกว่าสมาธิไม่ดีไม่ดีเนี่ยก็คุณไม่ปฏิบัติ ใครจะเป็นพยานทีเนี้ยศรัทธาญาติโยมหรือว่าครูบาอาจารย์นี่แหละเป็นศรัทธาเป็นสัตพยานได้เลยยังไงพวกเราทำได้ไหมสมาธิอ่ะ เอา มันยาก มันยากนั่นแหละของมันยากมันถึงของวิเศษมันถึงเป็นของดี สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเราไม่เคยเห็น สิ่งนี้สิ่งที่พวกเราไม่เคยสัมผัสเรื่องสมาธิเนี่ยนะ ทำไมเราต้องไปเรียนวนเวียนไอ้เรื่องความคิดความปรุงแต่งเนี่ยโอ้ยมันเรื่องธรรมดาปกติธรรมชาติแม้แต่เด็กเขาก็ปรุงได้ก็แต่งได้ นะมันเรื่องของเดิมๆทำไมไม่อยากจะศึกษาเรื่องใหม่ล่ะ เรื่องอะไรเรื่องหยุดคิดนี่แหละลองดู ให้หยุดคิดก่อนเถอะแล้วการหยุดคิดได้เนี่ยมันอะไรมากมายพวกเราปีติห้าอย่างนั้นแหละดูที่พวกเรามีปีติขนาดไหนผลพองสยองเกล้า นะโลดผล นะมีปิติแบบ ทีนี้ที่ตัวลอยเลยอย่างนี้นะพวกเรา เอาจะพูดท่านจะพูดทำไมทีนี้ถ้าไม่ทำสมาธิ สมาธิเยอะแยะมากมายผลของสมาธินั่นนะ แล้วถ้าไม่ทำทีนี้ ก็เหมือนกับอย่างที่ว่านี่แหละอะไรอะไรก็รู้หมดเลยใครไม่รู้ที่บวชเข้ามาที่เขาสึกใครไม่รู้พวกเรายิ่งสมัยก่อนเนี่ยนะโอ้โห เขาเรียกว่าทิศจารย์ทิศแปลว่าบัณฑิตนะนะ เขาสึกออกไปเนี่ยเขาความรู้ก็หมดไหมไม่ได้หมดเวลาเมาเหล้าเนี่ยสันตเสียนสมาธิปัญญาแล้วสัจจีมันพูดได้ละเมาเหล้านั่นนะแต่ขนาดตัวเองก็มีความรู้แต่ว่าเมาเหล้าอย่างนี้นะสมัยก่อนที่เขาเรียนกันนะ เก่งอาตมาเห็นนะ เห็นรุ่นพ่อนั่นแหละรุ่นพ่อนะเพื่อนโอ้ยเป็นเณรสมัยก่อนเรียนยากด้วยตรีโทเอกเนี่ยนะ สามเณรนะทำชั้นเอกแต่กินเหล้านั่นแหละเมานั่นนะเมาพอเมาเหล้าก็พูดถึงว่าตัวเองเป็นนักธรรมเอกนะอย่างนี้นะพวกเรา มันประกอบกันหมดทุกอย่าง มีมือข้างซ้าย โอ้ไม่ข้างซ้ายไม่ถนัดอย่ามีเลยมีข้างขวาข้างเดียวได้ไหมไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องประคองอย่างนี้นะสมถะและวิปัสสนาเป็นของคู่กันขาดไม่ได้เลยเหมือนกับสติสัมปชัญญะเหมือนกับหิริโอตตัปปะ นะพวกเรานะจำไว้เลยว่าทำยังไงทำมันเป็นวิชาใหม่ วิชาที่ง่ายที่สุดวิชาที่ใกล้ตัวที่สุดวิชาที่ง่ายที่สุดแต่วิชาที่ยากที่สุดในโลกก็คือการวิชาทำสมาธิ แต่ง่ายที่สุดในโลกคือการทำสมาธิเฮ้ยมันง่ายตรงไหน ง่ายตรงที่เราไม่ต้องวิ่งดิ้นรนขวนขวายไปแสวงหาไงอยู่ที่ตัวเรา ทำไมต้องมากำหนดลมหายใจทำไมต้องมารู้ลมหายใจเข้าออกทำอะไรยังไงได้ไหมได้ ถ้าคุณทำนิ่งเฉยๆโดยไม่มีเป้าหมายมีอะไรเป็นเครื่องยึดจิตนะ ไม่มีให้จิตไป ยึดนะ ได้ถ้าคุณทำได้นะ แต่ถ้าเรารู้ลมหายใจนะพวกเรานะ ลมหายใจมันสำคัญที่สุดในตัวเราเนี่ยนะ สำคัญที่สุดอาตมาพูดสั้นๆหน่อยนึงว่าทำไมสิ่งที่สำคัญที่สุดทำไมเราไม่ให้ความสำคัญทำไมเราไม่ให้ความสำคัญในสิ่งที่ไม่สำคัญสิ่งที่ทำทุกข์กับเราให้ทุกข์กับเราแต่เราไปสำคัญมากเลยนะ ใส่ใจสนใจมากมากแต่สิ่งที่ให้ชีวิตเราดีก็คือลมหายใจเข้าออกทำไมเราไม่ลอง บำรุงดูแลเขาบ้างทำไมให้ความสำคัญกับเขาบ้าง ถ้าเราดูแล ให้ความสำคัญ เขาสักนิดหนึ่งนะพวกเรานะปกติเขาก็ให้คุณกับเราอยู่แล้วเขายิ่งจะให้คุณมากมายมหาศาลพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอานาปานสติแปลว่าระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก นี่คือหลักฐานแล้วใครจะไปบอกว่าทำสมาธิไม่ดีไม่ดีเลยนะ ถ้าที่เขาไม่สอนเพราะว่าเขาทำไม่ได้ทำไมรู้ก็พวกฉันนี่ไง พวกฉันนี่เองพวกผมนี่ไงมันไม่ใช่เป็นของทำง่ายมันของทำยากนะมันประกอบหมดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย อย่างคุยกับ เพื่อนเมื่อเช้าเนี่ยนั่งรถมาเนี่ยเหมือนกับรถเนี่ยมันไปได้เพราะอะไร มันมีล้อมีเฉพาะล้อได้ไหม ไม่ได้มีส่วนประกอบเยอะแยะมากมายใช่ไหมขาดอันใดอันหนึ่งก็ไม่ได้แต่เนี้ย ขาดน้ำน้ำอะไรน้ำเฉยๆนี่แหละก็ไม่ได้ไม่ใช่น้ำมันนะน้ำเฉยๆนี่แหละ ก็ยังไม่ได้เลยนะพวกเรามันประกอบกันหมดธรรมะของพระเจ้าท่านบอกว่า ท่านจะใช้คำว่ามัคคะมัคคะไงสามัคคีมัคคะสามัคคีเป็นหมวดหมู่เป็นขันธ์ว่ากันเถอะเป็นขันธ์ถ้าใช้คำว่าขันธ์แปลว่าหมวด แปลว่าหมวดแปลว่าขันธ์นะเหมือนกับตัวเรานี่แหละเราก็เป็นขันธ์ห้าธรรมะก็เป็นขันธ์เหมือนกันเป็นหมวดเป็นหมวดหมู่ไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งดังนั้นวันนี้นะให้กำลังใจพวกเราว่าอย่าไป คิดว่าการไม่ทำสมาธิมันไม่มีผลมีผลมากมายมหาศาลบุญสูงสุดในโลกนี้นะพวกเราในโลกนี้นะไม่ใช่พระพุทธศาสนาในโลกนี้ก็คือสมาบัติ8 พวกเราสามารถที่ทำได้เลย นะสมาบัติ8คือบุญสูงสุดบาปสูงสุดก็คืออนันตริยกรรม5ฆ่ามารดาฆ่าบิดาฆ่าพระอรหันต์ ยังทำสงฆ์ให้แตกจากกันยังพระโลหิตให้ห้ออย่างนี้นะทำร้ายพระเจ้าแค่โลหิตห้อแค่นั้นแหละเราเรียกว่าบาปหนัก นะวันนี้ก็ขอฝาก นะให้พวกเราทำถ้าทำได้ง่ายๆนะพวกเรานะกำหนดเมื่อไรก็ได้ ภาษิตอีสานเขาบอกว่าอย่างนี้ นะจิตบ่มีที่แขนแน่นบ่มีที่หอยสิลอยบนเสมอวาวบัดเมื่อเสื้อขาดแล้วสติข้างอยู่วางใด จิตเราต้องมีที่ยึดจิตที่มีที่อาศัยถ้าไม่มีที่อาศัยมันจะไปอย่างที่ว่าเนี่ยไปเลื่อนลอยตามมันไม่ใช่ไปเพื่ออะไรนะพวกเรานะมันไปหาเกาะเกี่ยวหน่วงเหนียวสิ่งที่ทำให้เราทุกข์มานะ เราอยู่ทุกวันนี้ทำบุญทำกุศลทุกวันนี้เพื่ออะไร เพื่อความสุขอ้าวเพื่อความสุข แล้วสิ่งไหนที่มันทำให้สุขจริงๆอะนะ ให้ทาน ออกจากวัดไปดีไปเจอปัญหาก็โอ้ยโวยวายโวยวายก็มีแต่ถ้าเรารักษาจิตทีนี้นะ ทำสมาธิอย่างเงี้ย สรุปแล้วก็ เป็นคำพูดของอาตมาพูดบ่อยนะ คิดมาก ทุกข์มาก คิดน้อย ทุกข์น้อยไม่คิด ไม่ทุกข์เอวังก็มีรับประการชนี นะ
อ๋อยังไม่ได้ให้พร
ให้พรเลยเหรอ เขาก็ดีๆเหมือนกัน เดี๋ยว ถวายหรือยังถวายแล้ว ขอโทษจันขอโทษให้พรก่อนว่างั้นขอโทษนะ เดี๋ยวก่อน ให้พรก่อนค่อยอรหัง ขอโทษอีกรอบนึง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมมังกิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสตุ
สัพพ โรโควินัสสตุ
มาเตภวัตวันตรายโย
มา เตภวันวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ
สุขีติขายุโกภวะ
อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน
อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ชาตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขั
ชาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง
ง
บา
บาลังอายุโตบาลันโตทิโร
ลัง วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสะทาตเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ อายุตตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโด ทีฆายุยาสวะโหติยะถายาทุปภาชติติ
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต